แม่นของเจ้าของ
นี่ครับผม หลังจากเขากับมานั่นครับลุงกวนแล้วครับนี่
โอ้นี่เดี๋ยวจะนึงไม่ทนเลย
โอ้ตัวปลาสวยครับผม
ปลาซอยปลาซอย
แต่เรายามมาลุงเขียวเบิ้งในตัวนั้นกับเบิ้งมานั่นปานิด มากับลุงกวนครับผมนี่ มายามกับลุงกวนปลาสวย
เดี๋ยวสไลด์ปลาเขาสอยไปหากินเขียดมือจ้อยเป็นเถอะยอง
ตายแล้วพี่น้องตายแล้วปลาข้าวสวยตัวนี้ตายแล้ว
เสียชีวิตแล้ว
นี่ครับผม
มันถือ เสกา
ด่างเข้ากับ4 เส้น5 เส้นบน นะครับผม
เสียก็เลือดเวียงแล้วเขาบริสารข้อสาตัว
ไม่เสียดายตัว
เอาไหน
นี่ครับผม ตัวปลาสวยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย นี่ครับ
เดี๋ยวทีนี้
เขาว่าท่านเส้นที่ลุงเขียวก่อนว่าท่านได้ยามพี่น้องเพราะเส้นน้ำยุดโอ้ทางโน้นผมครับผม ยึดเป็นปุ่มแต่ต้องพยายามดังห่างก่อน
เพิ่มหาว่าขางโอ้ผมว่าอะไรว่าขางนะคือน้องคนนี้นะโอ้นี่ภาษาที่นี่
นี่ครับผมนี่ โอ้ถือตะปลาสวยเลยพี่น้องเลยในตัวปลาสวยพี่น้อง โอ้ตัวนี้พ่อไหนตายพี่น้อง ยังดีทุดจนบางตัวปลาสวยพี่น้องนี่ วันนี้เขามากลางดังยามดังดังว่องครับ พอฝนตกดินมันถือที่พี่น้อง ลุงกวนผู้มากลางไว้ ลุงเขียวเป็นผู้มา
เดี๋ยว
ยาม หนาวกับหนาวน้ำกับไหลแห้ง วันนี้พี่น้อง <coughs> เบิ้งครับผม
สองตัวนี่หรอ
ว้ายมันก็ถือไปเรื่อยแหละพี่น้อง นี่ครับ
เออ
<laughs> นี่ครับ โอ้ของเขามันด่างห่าง
อย่างห้างแบบ
เส้นน้ำด่างจะเป็น3 เส้นหาหรือ4 เส้นนี่มั้ง
แม่งสามเส้นหาบ่ได้เอามาเอาใช้มือเสาใครมาเอามากลางครับ
เอ้ย บ่มากลางน้ำเว้ย
ก็มีคนกลางเลยผู้กลางเดียวเลย
นี่มันด่างห่างครับมันก็ถือปลาสอย ไปไทยมันได้ถึงหอดหาเส้น
โอ้ลองดู
ห่วย
หัว
เลือกว่าพี่น้อง
อย่างข้างพุทธ
นี่ครับผม
ที่พวกมงคล
พออันนั้นมันด่าง3 เส้นหาอยู่เทิงครับตัวนี้มันด่างหาเส้น นี่พี่น้อง <coughs>
หากลางหัว เออเป็นปากกา
โอ้ปากกาไงแม่สำนีครับผมนี่โอ้ยแม่บอกไงพี่น้อง พูดนะ โอ้เลิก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 ตกบวกพี่น้องตกบวก นี่ครับ พอปลาไทยถือ3 เส้นหาพี่น้องก็ท่านนี่ถือหอดหาเส้น พอตอนนี้เขาหาเส้นมากลาง นี่ครับผม
ห่างดองห่าง
นี่ครับ
โอ้เสียดาย
แต่อันนั้น3 เส้นหาที่เป็นปุ่ม
ไรอ่ะเจ๊
หลายไปไทยมองละ4มองละ5มองละ6มองละ7ตัวนี้เขาว่าท่านในพยายาม
มันอย่างกูวนๆนี่พี่นี่
โอ้แม่เป็นไงครับแม่ปลาตอง เวิงเวอะเวิงเวอะ ครับผม ปลาตองไง แม่นี่ได้เล่า2 โลแม่ปลาตองแม่นี่ ครับแม่นี่ได้เล่า2 โลครับผม แม่ใหญ่แม่ใหญ่แม่นี่ นี่ครับ จากเขายามเส้นนี้แล้ว ลุงกอดว่าต้องไปเอา3 เส้นหามากครับผม เพราะว่ามันถือ3 เส้นหาลูกกวนเนาะ เขาต้องไปเอา3 เส้นหามามันจะเสด็จไปไทย ตัวนี้มันถือเป็นปลาสอยหลายครับผม นี่ครับ ปลาสอยมีแต่แม่ใหญ่ๆ นี่ครับผม ตัวนั้นมีแต่ไปไทย3 เส้นหา ที่ ลุงเขียวผ้าเบิ้งที่แหลกครับผม แต่เขายามมาท่านหอดโดนนี้เขามายาม ด่างห่างก่อน นี่ครับ พี่น้องนี่ ครับฝนกับกำลังสิตกครับผมเนี่ย ลิ้นบอกแป๊กบอกแป๊กบอกแป๊กมาอีกแล้วครับผม ฝากติดตามครับ นี่ครับผม
นี่ครับผม หลังจากเบิ่งลุงกรยาม อยู่ทางนั้นแล้วบัดนี้ครับ ได้บอกลุงกรว่าลุงกรยามทางนี้ถ่าลุงเขียวสิขึ้นมาเบิ่งที่กลาง ด่างมันก็มากลางไว้ ก็มีก็เลยมาเบิ่งก็ฝนตกดินครับผม ฝนตกดินปลาก็ถือกอยู่ เทิงด่างห่างด่างที่ด่างหลังจากมากลางด่างไว้แล้วก็ ลุงเขียวก็เลยมาเบิ่ง สิลงไปเบิ่งก่อน ว่าสิถือกบ่ถือกนะ พอด่าง3 เส้นหาครับผม หลังจากฝนตกมากอะโอ้ นี่ครับผมหลังจากก็สิลงยาม ตัวลุงกวางกลางไว้แล้วยามเหมือนกันโอ้มีอยู่ครับไปไทย โอ้มีหลายโตตัวเลยพี่น้อง เบิ่งไหม3 เส้นหาพี่น้องเพิ่นก็ยามอยู่ทางพุ่นละ ให้เพิ่นยามลุงเขียวเลยเลาะมาเบิ่ง โอ้ตะมันอยู่พี่น้องเบิ่งไหม เอ้า ทั้งหนาวฝนตกดิน หลังจากฝนตกเข้ามา 2-3 มื้อ น้ำก็ฝนตกมา 2-3 มื้อนี่น้ำก็โอ้ ลมสมบูรณ์ปลาก็ถือกด่างพี่น้อง พดออกไปนำกันนะเพิ่นก็สิไปสมทบกับลุงกรทางพุ่นล่ะ ไก่เพิ่นยามทางพุ่นก่อน ว่ามันสิ ของเพิ่นก็ยามด่างหาเส้นละ อันนี้เพิ่นก็มากลางนี่ไว้ลุงเขียวเลยมาเลาะเพิ่น ก็อันนี้ก็สิกลับไปหาเพิ่นพุ่นล่ะครับไปเบิ่งผลสรุปนำเพิ่นเอาขึ้นมาด่าง ห้างเพิ่นสิมานบ่จั่งซี้นะ เอา ก็ ติดตามเบิ่งกันครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ลุงเขียว ลุงกรนำไว้พาพี่พาน้องหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่ง หาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องชมก็ติดตามเบิ่ง ไปเลยครับผม <coughs> โอ้ปลดปลาปลดยากครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยก็ว่าปลดปลาเป็นดอกเสี้ยนดางขาดเบิดไปนะ <laughs> เอา ปลดนี่ก็สิลงไปหาลุงกรหมดแล้วครับผมไปเบิ่งผลสรุปนำกันครับ ว่า <coughs> สิหมานบ่จั่งซี้นะ อันนี้ก็เอาไปครับผมไปเบิ่งหาลุงกรนำกันครับผม
นี่ครับผมหลังจากยางมา2 เส้นเส้นหนึ่งท่านได้ไปยามนี่เบิ่งผลงานครับผมนี่ ดูผลงานสุดยอดที่เก่าครับผมเพิ่งปล่อยถิ่มปลาเพียไงแม่ในเล่า2
ถึงปล่อยถิ่ม
โลปล่อยถิ่มครับผม นี่ครับ ยกขึ้นมา
อย่างนี้
เดี๋ยวดางมาเดี๋ยวมากลางอีกเนาะ ครับผมโอ้ยนี่ครับผม นี่ครับอันนี้ ดางเข้ายามสิ่งเดียวที่พี่น้องได้ดีเด้อ เข้ายามสิ่งเดียว
ปลาสอย
ปลาสอยปลาเงินครับผมเนี่ย สอยนี่ตัวไง นี่ครับ ติดตามพี่น้องติดตามนี่เขายามสิ่งเดียวได้พี่น้องได้นี่เราเอาติดเราดางสาม